แม่พักนี้ซ่อนตังบ้านไม่ได้เลย เออเมียจับได้ตลอด อ่านี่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 เลย ปลอดภัยสุดแล้ว เอ๊ะ
โอ้ยอืม
เอาอะไรอยู่อ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่มั้ง
ไม่ใช่อย่าไปไหนดิ
อ๋อก็นั่งยังไงอืม
ก็อย่าไปนู้นหน่อยนึง
เฮ้ย เฮ้ย มีมารยาทมั่งกำลังอ่านหนังสืออยู่เนี่ย
เรียกมานอนนี่ดีกว่า
ก็นอนไปสิเนี่ยเฮ้ย
แล้วพี่เท่งนั่งนี้แล้วกัน
อย่าเรื่องมากเฮ้ย ไอ้น้อง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
จะหมดไอ้ พิงอยู่เนี่ย
เออรู้แล้วพิง
ก็นั่งกับหมอนก็เลย
รู้แล้ว กูไม่เอาหมอนมึงอะไอ้เท่ง
อย่า โอ้ย
นั่นไง
อะไรอ่ะ
แม่ไวจริงมึงไวจริงๆติดนิสัยหนุ่มๆใช่ไหมกลางมืออยู่เฉยๆร้ายนะมึงเนี่ย
อะ เฮ้ยทำไมต้องยอมด้วย ทำไม
ของน้องของ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแขนหักกับมึงนี่แขนหักกันเดี๋ยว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  อย่า อย่า หืม โอ้ยอะไรกันหนาเนี่ยโอ้ตาตาปาเท
มาแล้วมาแล้วจ้ะ
อ่ะ
นี่
เออ
ยังไง
อะไร
ไปซื้อทองมา
โอ้โหรวยรวย
โอ้
ซื้อรถมาสองคันขับสองคันวันละสองคันขับคันหน้าไปจอดแล้วก็ขับคันหลังตามไป
อย่าเพิ่งนั่ง
สวยไหม
รวยฮะมายืนนี่เลย
เอาไม่อยากได้ไม่ไปซื้อเองอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ย ไม่มี
ทำอะไรอ่ะ
หาอะไรอ่ะ
เฮ้ยคิดอะไรกับเขาปะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมคนอะไรเนี่ยคนทำไม
ใครเอาไป
อะไรหายอ่ะ
อะไรหาย
อะไร
เงินวางอยู่ตรงเนี้ย
แล้วที่ไว้อ่ะเนี่ยเงินอ่ะ
มันไม่ใช่ที่ไว้หรอกฮะ
อ๋อซ่อนเมีย
เออ
ทำไมไม่ซ่อนที่บ้าน
ที่บ้านซ่อนไว้เนี่ยมันเจอมันไม่น่าที่เฮ้ย คุยกันอยู่เนี่ย
พี่เท่ง
ถ้าไม่เอามาคืนกูตัดพี่ตัดน้องกับมึงสามคนจบแค่นี้มึงกับกูจบไอ้เท่ง
โอ้นิสัย
เอา เก็บไว้ให้
ใช่ ทำไมอ่ะ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากเออเฮ้ยผมเจอตังค์แล้วพี่
เขาคุยกับใครอ่ะ
คุยกับใคร
เออ
พูดไปแล้วตัดพี่ตัดน้องจบ
ก็คุยกับพี่ไง
ใครที่ไหนอ่ะ
เงินเท่าไหร่เงินเท่าไหร่
สี่ร้อยพอดี
ซ่อนไว้สี่ร้อย
แม่บ้านเก็บไว้ให้
สี่ร้อยอ่ะตัดความสัมพันธ์ความพี่น้องนะ
ตัดพี่น้องได้สามคนทุกคนละร้อยกว่าบาทเองพี่ค่าพวกเรา
แยกย้ายไปเดี๋ยวพี่
เฮ้ยพี่เท่งเอางี้เดี๋ยวผมเลี้ยงวันนี้เลี้ยง
สี่ร้อยของกินมากกว่านี้
ขอโทษพี่ก่อนงั้นอ่ะ
เออผมขอโทษพี่แล้วกัน
พี่ขอยืมก่อนสี่ร้อยเนี่ยพี่ขอ
ก็สี่ร้อยกูมีแค่นี้ อ่าฮะนี่โหขอบคุณมากเก็บไปสามร้อย
คุณค่ะ
อืมอ่ะผมเอาไปร้อยหนึ่ง
มึงให้เขาสามร้อยให้พี่ร้อยหนึ่ง
เออ
สามร้อย
มึงเอาอีกนะ
อย่าใจบอกใครเลย